กับเท้าของคุณพ่อพันเอกวินัยยาวไทยสงฆ์ ซึ่งเป็นภาพที่ ปลาบปลื้มและซาบซึ้งยิ่งนัก นะครับเป็นอะไรที่เราอธิบายกันไม่ได้นะครับ เป็นความรู้สึกที่การสูญเสียครั้งนี้เราเสียบุคลากรสำคัญยิ่ง ครับโดยน้องเบิ้มผู้กำกับวชิรานั้นเป็นน้องรักของ ถ้าจะบอกก็คือพี่ต่อนะครับ
ตำรวจน้ำดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นสัญลักษณ์ของความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ฝังลึกอยู่ในสายเลือดของความเป็นผู้นำภารกิจสำคัญให้ทำจนสำเร็จลุล่วงเสมอมา แต่เมื่อเดินทางกลับมาที่บ้าน ท่านก็ใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาทั่วไป อันมีสาเหตุมาจากการฝึกอบรมบ่มนิสัย และมีต้นแบบที่ดี มาจากคุณพ่อพันเอกวินัย ยาวไทยสงฆ์ภูมิใจยิ่งนัก ที่ได้เลี้ยงดูอบรมบ่มนิสัยให้พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ ได้ทำหน้าที่ตอบแทนคุณแผ่นดิน ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา และขอตั้งจิตอธิษฐาน
วิญญาณ พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ สู่สุคติเถิด พร้อมกันนี้กราบอาราธนาองค์ประธานสงฆ์ พระเดชพระเจ้าอาวาสวัดท่าไม้เหนือ เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลผืนสุดท้าย กราบอาราธนาท่านที่ความเคารพอย่างสูงครับผม
อุปาโทยธัมมิโก อุปัชชิตวานิรุชันติ
เตรียมตัวเข้ามา
เตสังวูปสโมสุโข
ฟังด้านนี้ครับ เปิด เปิดครับเปิดเปิดเปิดครับ ที่เหลือให้ประธานสงฆ์ครับ